เดี๋ยวขอโทษอาจจะมีคนอยากถามว่าพี่อ้นหัวเราะอะไรนักหนาพี่อ้นหัวเราะแบนเนอร์นี้ครับแบนเนอร์นี้นี่ดูตรงนี้เลยอ่านตรงนี้เลยครับ เอาเถอะฮะ ไม่รู้ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันนะครับแต่ฟังผมอธิบาย มาฟังผมอธิบายด้วยนะคนที่เคยไลฟ์โพสต์แบบนี้ มาฟังพี่อ้นอธิบายเปิดใจให้ฟังนะครับและฟังพี่อ้นอธิบาย พี่น้องประชาชนคนไทยเชื่อไหมฮะ ว่าการสร้างพรรคการเมืองแต่ละพรรคนั้นมันสร้างยากแค่ไหน ผมเองนะครับผมชื่อธนภัทรสุขเกษมโปรไฟล์ของผมไม่มีคำว่าอวตารตรงไปตรงมาชื่อจริงนามสกุลจริง เอาชื่อผมไปถามที่กกต.ได้ ผมเคย ตั้งพรรคการเมืองมาแล้วอย่างน้อยที่สุด2พรรคนะครับแล้วพรรคการเมืองแรก ก็คือได้ตั้งแล้วและก็ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งด้วยก็คือพรรคประชาชนปฏิรูปผมเป็นคนจด นะครับเป็นคนไปจดจัดตั้งเองพรรคการเมืองที่2นั้นผมตั้งเสร็จแล้วนะครับยังไม่ทันเสร็จ เกิดข้อขัดแย้งกันภายในพรรคมีการแยกตำแหน่งการบริหารมีคนเอาคนนอกเข้ามาเป็นตำแหน่งบริหาร ผมก็เลยออกแม่งซะเลยนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนการตั้งพรรคการเมืองการวิธีการหาสมาชิกผมคนหนึ่งแหละ ที่รู้ชำนาญที่สุดเพราะผมมีเครือข่ายอยู่20กว่าจังหวัด ผมเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเหนือใต้ออกตกผมไปหมดรถคันเดียวผมขับแม่งตะลุยไปกระทั่ง ว่าโซมะว่างั้นเถอะ หมดตังไปหลายล้าน นะครับทำงานกันหามรุ่งหามค่ำในการสร้างพรรคการเมืองหนึ่งพรรคแล้วผมยืนยันนั่งยันนอนยันตีลังกายันด้วย ว่าการจะได้สมาชิกพรรคมาแต่ละคนนะมันยากแสนยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วไม่มีครับ ที่สมาชิกพรรคจะเดินทางมาที่พรรคที่ทำการพรรคที่สาขาพรรคหรือที่ตัวแทนของพรรคมาถึงเอาบัตรประชาชนมาเอาทำเนาทะเบียนบ้านเอาเอกสารหลักฐานมาเอาเงินมาบริจาค เพื่อขอสมัครเป็นสมาชิกพรรคเหมือนกับพรรคประชาชนที่เขาทำกันอยู่เอาละวันนี้ไหนๆก็จะแฉแล้วก็จะแฉให้หมด ให้ประชาชนคนไทยรู้กันทั้งประเทศว่าการสมัครสมาชิกพรรคของพรรคการเมืองอื่นนั้น ผมบอกได้เลยว่า 99% นะครับจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดก็คือ คนไหนก็ตามที่มีเครือข่าย นะครับที่มีแกนนำอยู่ในพื้นที่อย่างพี่อ้นเนี่ยมีแกนนำอยู่20กว่าจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นพี่อ้นก็จะไปหาแกนนำเหล่านั้น เพื่อให้เขาหาสมาชิก เข้ามาหาพรรคนะครับ สมาชิกที่เขาจะหามาเขาก็ต้องไปขออะไรครับ ไปหาเขาถึงบ้าน ไปขอ ลายเขาเรียกว่าสำเนาทะเบียนบัตรประชาชนมาบางพรรคก็เอาสำเนาทะเบียนบ้านด้วยเอาสองอย่างด้วย แล้วเอาแบบฟอร์มของพรรคให้เขากรอก คุณคิดว่าเขาจะให้ง่ายๆนั้นเหรอ ง่ายแค่นั้นเลยฮะ ไม่ง่ายครับเพราะทุกพรรคทำแบบนั้นหมดเลย ทุกพรรคเดี๋ยวคนนั้นก็ไปพรรคนั้นก็ไปหาคนนี้พรรคนี้ก็ไปหา นะครับไปหาทั้งหมดเพราะฉะนั้นชาวบ้านทำยังไงฮะเขาก็เล่นตัวสิครับ เล่นตัวทีนี้ต้องเป็นไงฮะอยากจะได้เขาเป็นสมาชิกใช่ไหมครับเขาก็โกงราคา คุณให้เท่าไหร่ ให้100ไม่เอา200 300 พอฟังได้ บางพรรคให้ถึง400บางพรรคให้ถึง500บางพรรคให้เป็นพัน นั่นแค่ขั้นตอนการหาสมาชิกพรรคให้ได้1คนนะ และกว่าจะได้ครบ100คนเท่าไหร่ครับกว่าจะได้ครบ1,000คนเท่าไหร่กว่าได้ครบ 5,000 คนเท่าไหร่ และกว่าจะได้ครบ10,000คนเท่าไหร่ลองคิดคำนวณสิครับว่าคนต้องออกค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คนที่เป็นแกนนำคนที่เป็นนายเงินหรือคนที่มีเครือข่ายจะต้องเสียเวลาไปหากี่ครั้งจะต้องเหนื่อยเท่าไหร่จะต้องออกเงินเท่าไหร่คิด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 และคิดก่อนจะมี แบนเนอร์แบบนั้นมา แล้วคุณต้องรู้อีกว่าในช่วงปี 62 ซึ่งประกาศใช้พรบพรรคการเมืองฉบับใหม่เนี่ยตามปรับรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย มีพรรคการเมืองไปจดทะเบียน พรรคการเมืองถึง200กว่าพรรค200กว่าพรรคครอบคลุมทุกพื้นที่คุณลองคิดดู ว่าแต่ละคนนั้นโดนพรรคการเมืองไปเชิญตัวมาเป็นสมาชิกสักเท่าไหร่สักกี่คนสักกี่พรรคแล้วนอกจากนั้นมีพรรคการเมืองอื่นไม่ต่ำจาก 4-5 พรรคมาเชิญผมไปเป็นผู้บริหารมาเชิญไปเป็นรองหัวหน้า ผมถามเขาว่าผมไปดูเหตุ อุดมการณ์ของพรรค แนวทางของพรรคแล้วผมถามเรื่องที่มาของเงิน เขาตอบผมไม่ได้หรือเขาตอบผมว่ามีนายทุนอุดหนุนพรรคมีคนที่พร้อมสนับสนุนซึ่งไม่พร้อมจะเปิดตัว ผมแค่นี้ผมก็ถอยแล้วเพราะอะไร เพราะที่สุดแล้วเมื่อถึงที่สุดแล้วมันจะเข้าอีรอบเดิมที่ผมเคยเผชิญมาที่ผมต้องออกจากพรรคเดิมผมมาเพราะนายทุนที่คนอุดหนุนพรรคนั้นมันจะมาทีหลังและมันจะมาครอบงำพรรคคุณเข้าใจยัง เมื่อคนที่เป็นเจ้าของเงินหรือนายทุนอุดหนุนพรรคเข้ามา โดยมากเขาจะเข้ามาทีหลังเมื่อพรรคเสร็จแล้ว เขาก็จะมาชี้นิ้วเอาตำแหน่งนั้นเอาตำแหน่งนี้เอาบัญชีรายชื่อ นะครับลำดับนั้นลำดับนี้ซึ่งมันจะ มาข่มหัวคนทำงานคนที่อยู่กับมวลชน แล้วในที่สุด พรรคนั้นก็ไม่ต่างจากบริษัทจำกัดที่เขาจะชี้นิ้วเอาสั่งการเอาได้ง่ายๆเขาครอบงำเอาได้ง่ายซึ่งมันไม่ใช่พรรคการเมือง เพราะฉะนั้นหลักการ ที่ต้องให้ประชาชนบริจาคให้พรรคการเมือง เพื่อป้องกันการผูกขาดพรรคการเมืองนั้นไงครับ อย่างที่พรรคประชาชนเขาทำและประชาชนมาลงชื่อให้เห็นเอาบัตรประชาชนมาแล้วมันกรอกเอกสารด้วยความอดทนมาบางคนบางที่มาเข้าแถวรอด้วยนะ แล้วก็ กรอกเสร็จไปตรวจสอบคุณสมบัติ ว่าผ่านแล้วบริจาค100 บาทบริจาค500บริจาค1,000บริจาค 2,000 ตลอดชีพ เขาบริจาคกันอย่างนั้น อย่างนี้ มันจึงเป็นลักษณะของพรรคที่กำเนิดโดยประชาชนและถูกอุ้มโดยประชาชนโดยไม่มีนายทุนคนใดมาผูกขาดพรรคการเมือง ซึ่ง ไม่มีพรรคการเมืองไหนในประเทศไทยที่ทำได้แบบพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลและปัจจุบันก็คือพรรคประชาชน และแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ พี่อ้นเอง ก็ยังต้องไปต่อแถวไปเข้าคิวเพื่อจะสมัครพรรคนี้และเพื่อจะบริจาคให้พรรคนี้ นี่ครับ ผมปิดข้อมูลบางอย่างนะครับเดี๋ยวมันไปเข้ามือมิจฉาชีพให้เห็นว่าผมมีใบเสร็จแล้ว เพราะผมสมัครแล้ว ผมก็ต้องเข้าคิวเหมือนเขา ไปบริจาคด้วยความเต็มใจเต็มใจเลยโคตรเต็มใจเลยให้ตายโรบิน เพราะฉะนั้นหยุดกันเสียทีดราม่าว่าพรรคการเมืองนี้มาขอทานประชาชน เขาเป็นเจ้าของพรรคครับ เขานี่แหละเป็นเจ้าของพรรคตัวจริง นะคนที่เป็นสสหรือเป็นผู้บริหารพรรคนั้น เป็นเพียง ตัวแทนของเขา ที่ประชาชนเขาใช้ไปทำงานแทน คุณเคยเห็นสักเคสไหม ที่สสของพรรคนี้ตัวแทนของพรรคนี้ที่อยู่ในสภาเขาทรยศ ต่ออุดมการณ์และสัจจะวาจาที่เคยให้ไว้กับประชาชน เพราะอย่างนั้นไงฮะ พี่อ้นคนนี้ไม่ต้องทักตั้งพรรคเองไง มาเป็นสมาชิกเขาซะเลย เชียร์เขาซะเลยดีกว่า ก็คนทำงานแทนเราแล้วโอเคสู้เลยน้องสู้สู้สู้ นี่ไง ก็เพราะเขาเป็นอย่างนี้ก็ต้องเชียร์เขาว่าเข้าใจยังแล้วบอกข้อมูล ขณะนี้เงินบริจาคเข้าพรรค นะครับ20กว่าล้านแล้ว นะครับ22 23ล้านแล้วประชาชนมาสมัครเป็นสมาชิกเกือบ 40,000 กว่าคนแล้วครับ จะขึ้น 50,000 ไม่นานนี้แล้ว ภายในเวลาระยะเวลา 2-3 วันในขณะที่พรรคการเมืองรุ่นเก่ารุ่นแก่ ขณะนี้มีสมาชิกอยู่แค่ 50,000 60,000 ประชาธิปัตย์มีมากหน่อยคือ 80,000 แต่นั่นเขาพรรคการเมืองถึง80กว่าปีแล้วครับแล้ว ก่อนเป็นพรรคก้าวไกลก่อนจะโดนยุบนี่นะ มีสมาชิกเกือบแสนคนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ยุบพรรคก้าวไกลวันนี้สมาชิกพรรคก้าวไกลเกินแสนแล้วครับ แต่ไม่นาน สมาชิกพรรคก้าวไกลเดิมก็จะกลับมาเป็นสมาชิกพรรคประชาชนเหมือนเดิม ก็เชื่อว่าจะถึงแสนหรือเกินแสนในเวลา คงจะไม่ทันถึงสิ้นเดือนนี้หรอก ขณะนี้ ที่เขารับสมัครอยู่แถวต่างจังหวัด ที่เขารับเป็นเอกสารนะยังไม่เข้าพรรคนะ เพราะฉะนั้นยังนับไม่ได้แต่ที่ออนไลน์ที่เข้าระบบมาแล้วเนี่ย 40,000 กว่าคนแล้ว มันเป็นเรื่องน่ากลัวครับมันเป็นเรื่องน่ากลัวที่คนมีอำนาจเขาต้องกลัวเมื่อพรรคการเมืองนี้ ถูกดันหลังมาจากประชาชน เรื่องนี้ นะครับ คนที่เป็นด้อมส้ม คนที่เป็นด้อมก้าวไกลคนที่เป็นด้อมอนาคตใหม่หรือตอนนี้คนเรากลับมาเป็นด้อมประชาชนแล้ว ด้อมส้มนี่แหละ ผมก็คนหนึ่งตอนนี้ผมด้อมส้มเต็มตัวเลยไม่มีอะไรที่เป็นสีอื่นแล้วสีด้อมอย่างเดียว แชร์ให้ประชาชนมันรู้ทั่วกันว่า มีพรรคการเมืองของเราเพียงพรรคเดียวเท่านั้น ที่เป็นของเราอย่างแท้จริงไม่มีนายทุนมาชี้นำพรรค ส่วนพรรคการเมืองอื่นนั้นเป็นพรรคการเมืองระบบเก่าที่ต้องอาศัยเงินจากนายทุนจากเจ้าสัวจากผู้มีอำนาจ แล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง กลายมาเป็นพรรคการเมืองในระบบขี้ข้าในระบอบประชาธิปไตยแชร์ออกไปครับขอบคุณครับ